อันนี้ผัดกะเพราเด็กครับ แกงเห็ดเผาะ อันนี้นี่มันคือสูตรเด็ดกุ้งแช่น้ำปลาแซ่บแซ่บมาพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องอ้าวนี่จุ่มแบบนี้ครับ นี่นี่ของจริงนี่ของแท้ครับ แนะนำว้าวว้าว แซ่บครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเด็กบ้านนอกเพื่อให้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อาหารการกินของฉันณวันนี้ อันนี้อะไรคะอะตอม อันนี้ผัดกะเพราเด็กครับ นี่ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดทำเองตำพริกไม่แหลกเท่าไหร่ นี่ก็คือแกงเห็ดเผาะ
ว้าว
อร่อยมาก ว้าวว้าวน้องอะตอมกินอะไรเอ่ยน้องอะตอม กินอะไรคะ เห็ดขมไหมครับ ไม่ขม นี่ก็คือ กุ้งแช่โซดาครับเพราะกุ้งแช่น้ำปลา
จะกินนะครับ
อยากกินนะ อันนี้คือหมากมะระขี้นก นี่ครับ เด็กบ้านนอกคนอีสานกินแบบนี้ละ ขมคักครับขมจนขึ้นสมองครับนี่ขมรุ่นนี้ กุ้งแช่น้ำปลาแซ่บแซ่บ แบบนี้เลยกับเด็กบ้านนอกครับแซ่บหลายเด้อนี่น้ำจิ้มซีฟู้ด ตำแหลกแน่ว่าแหลกแน่นี่นี่มันคือสูตรเด็ดมันคือสูตรเด็ด นี่มันคือสูตรเด็ดของผม เอาตัวนี้เลยครับ นี่นี่แบบนี้ จับแบบนี้จุ่มแบบนี้ครับ นี่ แขนมันจุ่มมาครับกับเด็ดหางมันออกกัน ตัก ตักแบบนี้ครับ อืมข้าวเหนียว อืม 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 อ่ะโซดาออมสินนี่กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งกุ้งปลาดกุ้งนอมออมสินไหม อุ้ย เห็นแล้วกินกุ้งครับเขาเนี่ย โอ้ยอีหยังวะ นี่นะ กุ้งแช่น้ำปลากินกับข้าวเหนียวครับนี่โอ้ยจังไหนมันคือบันนอกคักบันนอกแน่แท้ นี่ นี่เบิ้งนี่ นี่ น้ำก็เปิดมาได้เขียวก็ไม่มีครับ โอ้ย อ้าวม้วนเข้าไปนี่ นี่ กุ้งแช่น้ำปลากับข้าวเหนียว อ่าลูก
อยากกูเอาซ่อนกับ
อ่า
ก็
อ่ะพี่น้องแซ่บๆพี่น้อง อ้าวบุ้ยเจ้าคือกินเป็นตาแซ่บแต่ว่ายังข้าวเหนียวตักเข้าไปนี่ของแท้ครับ ของจริง นี่ของจริง นี่ของแท้ครับ
น้ำ
เฮ็ดน้ำ สดเข้าไปครับ
แก้ว
แซ่บปะครับ
บ้าน
แซ่บปะ โอ้ยบอกว่าได้ครับจนว่าข้ามตาเหลือก บาดน้ำลายออก เมนูต่อไปครับ แกงเห็ดเผาะใส่น้ำอ้อเจาะ ไปเอื้อนพ่อออมสินมาซิมึงเถาะ อ่ะ เอออันนี้เรื่องนี้ เรื่องจริงมันเป็นคอนเทนต์นี่เนี่ยอ่ะ สดครับนี่ครับแกงเห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะได้มาจากทางไหนวะ บรูที่ไปที่มาครับเอาใส่คำนี้คำก่อน อืม ข้าวเหนียวครับ ตาม
แม่เอาบ่มีใส่ไหลออกมานำ
แซ่บ แซ่บครับขอการันตี ยกเลยครับ